มาเริ่มกันเลยนะคะ เคยรู้สึกไหมคะว่าแบบแกล้งทำเป็นเข้มแข็งสู้ตาย แต่จริง ๆ ข้างในมันแบบเหนื่อยสุดๆ ไปเลยอะเหมือนเป็นเดอะแบกที่เขาพูดกันนะคะแบกทุกอย่างไว้คนเดียวเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ ความเหนื่อยล้าที่มันซ่อนอยู่ข้างใน มองไม่ค่อยเห็นกันนี่แหละข้อมูลที่เราเอามาคุยกันก็มาจากหลายที่เลยนะคะ มีทั้งบทความจิตวิทยาดีๆ พวก iStrong อูก้าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีงานวิจัยที่ก็น่าสนใจนะ อย่างเรื่อง burnout ของหมอหมอพยาบาลพยาบาล หรือแม้แต่จิตแพทย์ไทยเองก็มีค่ะ มีเรื่องเล่าจริง ๆ จากนักเรียนต่างชาติด้วยนะ แล้วก็มีเคล็ดลับดีๆ ที่เอาไปใช้ได้จริง จากทางกระทรวงสาธารณสุขจาก The Standard นี้ด้วยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากให้เราเข้าใจความรู้สึกนี้กันมากขึ้น แล้วก็หาวิธีดูแลใจตัวเองกันค่ะ เอาล่ะ มาแกะกล่องเรื่องนี้กันดีกว่า เคยได้ยินคำว่าความเหนื่อยล้าทางอารมณ์หรือ emotional exhaustion กันไหมคะ
อืมครับ น่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่แบบ โอ๊ย เหนื่อยจังกลับบ้านนอนแล้วหาย แต่มันคือ feel แบบพลังใจหมดเกลี้ยงเลยอะค่ะ จริง ๆ นะ
ครับผม มันเป็นแกนหลักของภาวะที่เรียกว่าหมดไฟหรือ burnout เลยนะ ที่ทางองค์การอนามัยโลกหรือ WHO เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
โห จริงเหรอคะ นี่ขนาดนั้นเลยเหรอ น่าสนใจมากค่ะ แล้วเหมือนที่อ่านเจอในงานวิจัยของไทยอะค่ะ เขาบอกว่าจิตแพทย์ไทยเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ รู้สึกอ่อนล้าทางอารมณ์แบบปานกลางถึงสูงเลย อันนี้ก็น่าตกใจเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ น่าสนใจมากตรงที่ว่า ความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ หรือความเครียดที่มันสะสมนานๆเนี่ยนะครับ มันไม่ได้อยู่แค่ในความรู้สึกเรานะ แต่มันส่งผลต่อการทำงานของสมองเราจริง ๆ เลยครับ คือความเครียดเรื้อรังเนี่ย มันอาจจะทำให้สมองส่วนที่เกี่ยวกับความจำอย่างฮิปโปแคมปัสนะครับ มันทำงานได้แย่ลง หรืออาจจะหดตัวได้
อ๋อ ที่ทำให้เราแบบลืมง่ายๆเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็สมองส่วนที่คุมเรื่องอารมณ์ความกลัว อย่างอะมิกดาลาเนี่ย กลับทำงานหนักขึ้นไปอีก
อือหือ มีหน้าล่ะคะ เวลาเหนื่อยมากๆ ถึงหงุดหงิดง่าย ขี้ลืมด้วย
ใช่ครับ และส่วนที่ใช้คิด วางแผน ตัดสินใจที่เรียกว่า prefrontal cortex เนี่ย ก็ทำงานได้ไม่ดีเท่าเดิมไปด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็ไปเชื่อมโยงกับภาวะที่บางทีเราเรียกว่า hyper independence
อ๋อ ที่เป็น The Bag นั่นเองใช่ไหมคะ
ครับ ที่แบบพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่กล้าขอความช่วยเหลือใครเลย ซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากแรงกดดันของสังคมด้วย ที่แบบคาดหวังให้เราต้องดูเก่ง ดูเข้มแข็งตลอดเวลาอะไรแบบนั้นนะครับ
ฟังแล้วนึกถึงเรื่องหนึ่งเลยค่ะ เป็นเรื่องของนักเรียนต่างชาติที่คาร์ดิฟเมดอะค่ะ
ครับ
เขาต้องเจอทั้งแบบความเหงา ปัญหาเรื่องเงิน ความกดดันเรื่องเรียนแล้วที่หนักเลยคือเขาไม่มีที่อยู่ด้วยนะคะ
โห หนักเลยนะครับนั่น
ใช่ค่ะ แต่เขาก็ยังแบบพยายามเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ไม่กล้าบอกใคร ไม่กล้าขอความช่วยเหลือแบบเต็มที่ มันสะท้อนภาพคนที่เป็น เดอะแบก มาก ๆ เลยเนาะ
ครับผม มันเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากๆเลยครับ ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการที่เราต้องยอมรับความรู้สึกตัวเองให้ได้ก่อน ต้องบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเลยนะ ที่จะรู้สึกไม่โอเคบ้าง การยอมรับว่าเราอ่อนแอเราไม่ไหวเนี่ย มันไม่ใช่ความพ่ายแพ้นะครับ แต่มันคือความกล้าหาญ
อืม ฟังแล้วรู้สึกดีจังค่ะ
ครับ มันเป็นก้าวแรกเลย ที่จะนำไปสู่ความเข้มแข็งที่แท้จริง และถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจอันนึงเขาศึกษาในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ที่ยูกันดา เขาพบว่าวิธีรับมือกับความเครียดที่เน้นการแก้ปัญหา หรือที่เรียกว่า active coping อะครับ กับการพยายามมองหาแง่ดีในสถานการณ์ หรือ positive reframing อะครับ
ค่ะค่ะ
สองอย่างเนี้ยมักจะสัมพันธ์กับภาวะหมดไฟที่น้อยลงนะครับ ในทางตรงกันข้ามเลย ถ้าไปรับมือด้วยการแบบปฏิเสธความจริงไม่ยอมรับ หรือว่าหันไปทำอย่างอื่น เพื่อหนีปัญหาที่เรียกว่า denial หรือ self distraction เนี่ย
อืม
อันนี้กลับสัมพันธ์กับภาวะหมดไฟที่สูงขึ้นในระยะยาวเลยครับ
โห ตรงนี้แหละค่ะ ที่มันน่าสนใจมากๆเลย เพราะมันแปลว่า จริง ๆ แล้วเรามีวิธีรับมือ มีวิธีดูแลใจตัวเองได้จริง ๆ นี่นา มาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรที่เราพอจะทำได้บ้าง อย่างแรกเลยที่สำคัญมากๆ คือ อนุญาตให้ตัวเองได้พักค่ะ
ครับ อันนี้สำคัญจริง
ถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเหนื่อยแล้วมันไม่ไหวแล้ว ก็ต้องหยุดพักจริง ๆ นะคะ ไม่ต้องฝืน แบบที่เขาบอกว่าหยุดพักเพื่อให้กำลังใจตัวเองบ้าง อันเนี้ยจำเป็นมากๆเลยนะ
ใช่เลยครับ การพักผ่อนนี่แหละครับ มันช่วยฟื้นฟูสมองส่วนต่างๆ ที่เราคุยกันไปตอนต้นได้โดยตรงเลย
แล้วก็อีกเรื่องคือกล้าขอความช่วยเหลือ อันนี้อาจจะยากหน่อยสำหรับสาย เดอะแบก ทั้งหลาย
อือหือ ยากแต่สำคัญครับ
ใช่ค่ะ ต้องลองดูนะคะ การขอความช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ใช่สัญญาณว่าเราอ่อนแอเลยนะ แต่มันคือความกล้าหาญจริง ๆ ค่ะ สู้ๆนะคะ
ครับผม
เอ๊ะ แต่ทำไมการขอความช่วยเหลือมันถึงยากนักล่ะคะสำหรับบางคน
อืม อาจจะเกี่ยวกับภาวะ hyper independence ที่เรารู้สึกว่าเราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ตลอดเวลา หรืออาจจะกลัว กลัวคนอื่นมองว่าเราไม่เก่ง ไม่เข้มแข็งพอ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นผลมาจากค่านิยมบางอย่างในสังคมด้วยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วการที่เรากล้าเปิดใจขอความช่วยเหลือเนี่ย มันเป็นการสร้างความเชื่อมโยงกับคนอื่น ซึ่งมันสำคัญกับสุขภาพจิตเรามาก ๆ เลยนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ก็คือการหากิจกรรมผ่อนคลายที่เราชอบทำ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะอย่างที่เขาแนะนำกัน พวกระบายสีมันดาล่าอะไรแบบนั้น
อ๋อ เคยเห็นอยู่ค่ะ สวยดีนะคะ
ครับ หรือจะฟังเพลงสบายๆก็ได้ หรือออกกำลังกายเบาๆ อย่างโยคะ เดินเล่น พวกนี้ช่วยให้ใจเราสงบลง ลดความฟุ้งซ่านได้ดีเลยครับ
ดีจังเลยค่ะ มีอีกไหมคะ
มีครับ อีกอย่างก็คือเรื่องของการปรับมุมมอง
อ๋อ อันนี้ก็สำคัญ
ใช่ครับ พยายามมองโลกในแง่ดีขึ้น หาเรื่องขำๆบ้าง ยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเอง หรือเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วก็ปล่อยวางเรื่องที่ไม่สบายใจไปบ้าง
อืปล่อยวางนี่พูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะคะ
จริงครับ ต้องค่อยๆ ฝึกไปครับ แล้วก็เรื่องการสร้างสัมพันธ์ที่ดี การมี safe zone หรือคนที่เรารู้สึกว่าคุยด้วยแล้วสบายใจ ไว้ใจได้ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะมาก
เหมือนมีเพื่อนคู่คิดเนาะ
ใช่เลยครับ แล้วก็สุดท้ายเลย พื้นฐานมากๆ แต่ห้ามลืมเด็ดขาด คือการดูแลร่างกายครับ
อืม อันนี้เบสิกแต่สำคัญสุด
ครับผม กินอาหารที่มีประโยชน์ นอนให้พอเพียง เลี่ยงพวกเหล้าบุหรี่ เพราะสุขภาพกายกับสุขภาพใจเนี่ย มันไปด้วยกัน แยกกันไม่ออกเลยครับ
ค่ะ โห ได้เคล็ดลับไปเยอะเลยงั้น แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงคะ ก็หมายความว่าไอ้ความเหนื่อยล้าทางใจ การเป็น เดอะแบก เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงจังนะ เกิดขึ้นได้กับทุกคนเลย แม้ว่าข้างนอกเราจะดู strong ดูเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม การที่เราจะรับรู้ยอมรับ แล้วก็หาวิธีรับมือที่มันเหมาะกับตัวเราเองเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆมากๆเลยค่ะ
ครับผม แล้วสิ่งนี้มันจะทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเหมือนกันนะครับว่า นอกเหนือจากที่เราจะดูแลใจตัวเองแล้วเนี่ย ในฐานะสังคมหรือในที่ทำงานเองก็ตาม เราจะช่วยกันสร้างบรรยากาศแบบไหน ที่มันจะเปิดกว้าง แล้วก็ยอมรับความเปราะบางของคนได้มากขึ้นทำให้คนรู้สึกปลอดภัยที่จะแสดงความอ่อนแอออกมาบ้าง หรือกล้าที่จะขอความช่วยเหลือ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน หรือถูกมองว่าไม่ดี ไม่เก่งพอ
อือหือ คำถามน่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ อย่างเช่น แนวคิดเรื่องการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เขาใส่ใจสุขภาพจิตพนักงานมากขึ้น หรือการที่เราลองตั้งคำถามกับความคาดหวังของสังคม เรื่องความเข้มแข็งที่มันอาจจะมากเกินไปหรือเปล่า อะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องช่วยกันคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ทั้งหมดนี้จากที่ฟังแล้วคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามา และขอความกรุณากดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปนี้ ส่งต่อคลิปนี้ได้เลย ขอให้คุณมีพลัง ความหวังกำลังใจ สดชื่นในทุกวัน ขอบคุณที่ติดตามและพบกันคลิปต่อไปนะคะ